เปิดเปิดเร็วเปิด
เปิดไปเลย
เออ
พบกัน พบกันอีกครั้งเลย
บ๊อบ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 
ฮะ
เออ
เนี่ยครับเสร็จเรียบ
พบกันอีกครั้งกับลูก
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
อ๋อ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าต่อไปจะเป็นการชิม
เออ
ต่อไปจะเป็นการกินแล้วครับ
อืม
เอาครับแจกกินก่อน
ฮะ
ถ้าเป็นยังไงผมก็ได้
ทอดแคบหมู
นี่
ตามจ้ะ
นี่จ่ายังทันได้กินก่อนอยู่เลยว่ามึงซัดกันก้วมๆเลย
นี่บ้านนี้
<laughs>
อันนี้ตำตำอะไรนะ
ตำสองปีครับ
ตำ
ตำสองปี
ครับ
เฮ้ยไม่ไอ้นู่นอยู่นู่นแล้วอีกอีกลูกหนึ่งอยู่นู่น
นั่นก่อนเนี้ย
อ๋ออยู่นู่นเลย
นี่ปีเดียว
อืม
โอเคโอเค
เออ
ปีครึ่งแล้วกันนะ
ไปคือ อันนี้อะไรครับเฮงเฮงอะไร
อันนี้ปลาร้าพันปี
อ๋อปลาร้าพันปีต้องเป็นสภาพแบบนี้นะฮะอันนี้อันนี้อะไรฮะ
อันนี้วุ้นเส้นเด็กเส้นครับเด็กเส้น
อันนี้เด็กเส้นนะ
ครับเด็กเส้น
เส้นแต่เส้นเล็กไปนิดนึง
เอ้ครับ
โอเค
ขาวโบ๊ะเลย
อืม
เด็กเส้นนี่
มีแบบนี้นะแบบหัวตอด้วยนะแบบโอ้โหแบบ
หน้าตาโรนั้นเลยนะ
อืม
อื้อหือปลาแดกจนแห้งเลย
ต้องจับจับ
แห้งติดนี่เลยอื้อหือ สงสารปลาแดกจังวะ
ของเส้นเลย เอากินสิครับ กินสิครับโจทานครับ
กินนะครับกิน กินนะครับอย่ากินดังนะครับ
สงสารปลาแดก
ไหนเมื่อกี้มึงไปเอาอะไรวะมึง
อืมเอาจานครับ
มึงบอกมึงบอกจ๋าไปเอาอะไร ไหนชิมชิมแคบหมูไหมนะ
อืม
อืม
<laughs>
ไข่ทอดมันไม่
ก็ก็
กดเกาไปกันดึง ใส่อันเลยครับเนี่ย
นี่มาคือมีคนมาก้าเวนตรงนี้
เอาแนะนำนี่มันคืออะไร
อันนี้คือเกาะครับอันนี้คืออะไรนะจ่าเรียก
อันนี้คือเคาะ
เอาไว้เอาไว้ประชุม
อืม
เอาเวลาประชุมครับ
เอาไว้เรียกเหมือนเห็นเห็นผู้ใหญ่ลีไหมรู้จักผู้ใหญ่ลีไหมเนี่ย
ของจนเป่าครับ ใช่
อืม
ของจนเป่าครับนี่ของจนเป่า
ของของของภาคใต้เรียกอะไรนะ
อันนี้
อ่า
ไม้ไปครับ
อืม
หน้าถีบหน้าถีบเหลือเกิน ขออนุญาตไอ้ คัดก่อนได้ไหมครับขออนุญาตถีบคน
เล่น
หยิบเลยพี่เดี๋ยวผมตัดให้
เล่นกล้องก่อน อันนี้ ปลาตาใหญ่นะ
เกาะ
เออเกาะเกาะ
อะไร เกาะ
เกาะเกาะเกาะ
เกาะ เกาะใช่ไหม
ครับ
ต้องถามคนรู้นะผู้รู้ถาม
อ๋อผู้รู้ครับผู้เชี่ยวชาญครับอันนี้ภาษาไทยอะไร
ถามถามพี่กูยัง
ไปคุยกันข้างหน้าบ้านนั่นไป เดี๋ยวจะกินข้าวกันเดี๋ยวนี้
คุยคุยนะครับ
เออ เออ
จ่าวุฒิจะกินข้าวครับ
เออ
จ่าวุฒิพูดเหมือนนอนนะ
อืม เวลากินไม่กินเวลานอนไม่นอนพวกนี้
ขอบร้อยนะ
โอ้ยตอนปลาร้านี่มัน
อันนี้เก่ง ได้ดูต่อครับ
อันนี้อันนี้น้ำปลาค่อนมาตรงนี้ครับน้ำปลามันร่วงอยู่ที่เดียวคนไม่เข้า
ไหนแกงไดโนเสาร์
เนี่ยครับ ชิมก่อนนะว่าอร่อยไหม สุดยอดส้ม
สุดยอดเลยลวกเพี้ย
สั่งเครื่องเลยจ้ะ
นี่แหละยำ ทำไมเปรี้ยวไม่ใช่ยำ
อืม
มันต้องเปรี้ยว
ต้องมีมะเขือใส่ด้วยเนี่ยเนาะพี่ว่า ใช่มะเขือ มะเขือขึ้นทั้งแซ่บ
มะเขือยังวะ น่าเป็นมะเขือไต้นี่ที่ว่าอันมันมีขน
อืม
ทั้งคุณเนี่ย เหลืองเหลืองเต็มเลยว่ามีใครเก็บ
นั่นเนี่ยบอกพวกนี้ไปเก็บอยู่ อืม
อืมอืม แล้วมาอืมจนแล้ว
แต่ว่าอันเมื่อนั้นเขาไปฉีดยาแล้วว่าต้องกิน
อ่า
โอ้หลายวันแล้ว
ฉีดยาฆ่าหญ้า
เป็นทิศแล้ว
ผมไปเก็บจากเคยมีอยู่เบื่อ
เหรอเอาไม่เรียบร้อยแล้ว
ยังเหรอนี่ยังอยู่ได้ทุกวันนี้อยู่
ไม่ไม่ถึงสี่สิบตาย
อืมตาย สงสารปลาแดกนะวะ อือแห้งแล้วแห้งอีก
จะได้มาเอากลับลงน้ำมันคืนอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปปล่อย
อืมเอาไปปล่อยในในน้ำมัน
เอาไปเลี้ยงไว้
อืม
<laughs> เองเนี่ย
เองไม่เป็นไรยายมีจุดขาวแล้วกัน
ใส่ตู้เย็นไว้มันเลยแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวได้หามจากวุฒิเข้าโรงพยาบาล
มันเพิ่งออกจากตู้เย็น
อ๋อ
ต้นนะต้นนะ
แล้วไม่ทาครีมกันแดดมาแล้ว รู้ว่าจะกินข้าวตากแดดด้วยที่หลังทาครีมตากแดดมาด้วยนะ
เนี่ยผมเลยอาบน้ำมาเพราะอะไร
นี่กว่าจะเป็นแคบหมูได้ไหม
ทำไมอ่ะ
<laughs> ตั้งแขนเลย
โอ้มันกระเด็นใจ
วันนี้เราแลกมาด้วยเลือดเหงื่อไอเทนก็โดนมดแดงกัดเห็นไหมจ่าเจดทอดแคบหมูก็
โอ้โห
น้ำมันกระเด็นใจ
นี่ถ้าจ่าวุฒิให้กินทำให้กินนี่ก็ไม่มีใครเป็นไรนะ
ฮะ เมื่อกี้ใครตำตำทีทีด้วยเงี้ย
ใช่
ยิกยิกยิกเลย
นี่จ่าว่าแม่ตามมากินในวันนี้
ไม่
ผมว่าแล้ว
อะไรใครเมื่อกี้สอนรามเทพิทักษ์ ไม่ใช่จ่าวุฒิใช่ไหม
หรือว่ามาริโอ
มาริโอ มาริโอเมาเลย
หมอเล่า
มาแล้ว
ใครไม่รู้ตำเสร็จแล้วมันวิ่งหนีไปเนอะ
ไม่ตามมากินด้วยอ่ะ
เรียกไม่ทัน
มาริโอยังเมาเหล้าเนาะอืม
ตอนปลา
แล้วทำไมจ่าหยัดถึงไม่เมาเหล้าอ่ะ
อันนั้นไม่เมาอันนั้นเข้าเส้นอันนั้น
แก แกเมารัก
<laughs>
กินยังไงก็ไม่เมา เจอหน้าไอเทนหัวเมื่อวานเมื่อวานคุยกับใครว่าไอ้ยิปป่ะตอนนั้นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ในโรงเรียน เนี่ยไหนว่าจะหยัดวันนี้วะ
อารมณ์ดี
หัวมันว่ะแกหัวมันไอ้ยิปมึงจะเอาหัวมันกูเหรอนี่เอา มาแนวไหนวะรอบเนี้ย
มาอารมณ์ไหนมวย
เดินเดินมาคุยกับพวกนี้นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกันอยู่
แต่เครื่องดังรอกันหน่อยก็
อ่า
เห็นเหรอ
เออมัน
มาแปลกมากรอบนี้
แก เป็นไรวะแก ลืมกินยาป่ะ
มอบอจางเนี่ยวะ ไอ้มอเพิ่งจาง
จะเปลี่ยนยี่ห้อกินหรือเปล่า
แกไม่กินแล้วเรา
แกอาจจะไปกินเลสก็ได้
กินต้มแล้วเนี่ย
กินต้มเร็วนะ
แล้วแล้วแล้ว
เออเองพวกเองไม่ไม่ซักให้ให้แกด้วย
กินดูแกกินทุกคืน เตรียมหมอคืน ไปดูแล้วคืนน้องไปดูของหมอ
หนังเลย
จนกันแล้วดูคุณหมอ
จริงเหรอ
จริงนี่ของจริง
ตายตาย
นั่นเองไม่รู้อะไรแกนั่นแหละให้ศึก
ฮะ
แกเนี่ยเป็นคนบอก
อืมไปไปเต้นนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวให้หมู คือโกยันโกอีกแบบนะกับบอลไม่เหมือนนะ ยันแล้วก็พูดนิ่มนะ
ไอ้นั่น ไอ้นั่นครับ
วันหลังวันหลังซักเลยเออ ถ้าโดนอีกซักเลย
ก็พูดนิ่มนะจ๊ะ
อืมนั่นก็ไม่เก็บไม่ลากู สุดท้ายก็มาลงที่พวกมึงไง
ใช่
อืม
ก็เลยเป็นแพะรับบาป
ไม่ใช่แพ้แทนที่จะรอดแต่ไม่รอด
ใช่ จริงๆผมได้
กรอบมากเลยครับหมู ใช่ปะทอดไหม
ไม่ครับไม่ใช่กรอบมันไหม้
จับอยู่
อืม อิ่มไหมครับ
โอ้ไม่มีคนกินส้มตำจ่าเลยอะน้อยใจปะ
มันจมอ่ะ
มันกินใหม่ดิกินแล้วทำหน้าเข้ากล้องเลยมันมันกินแล้วทำหน้า
เออ
มึงไม่ถ่ายตอนที่มันกินเมื่อกี้ช้อนเมื่อกี้โอ้โหทำหน้า เปรี้ยวหน้าบิดหน้าบูดอ่ะ อันอันนี้มันสร้างภาพแล้วไม่ใช่แล้ว
อืม
เมื่อกี้ของแท้
อะไรเงี้ย อ่ะด้วย พูดไม่ออกเลยจ้ะ
ยำ
ยำ
น้ำตาไหลซึ้งดีใจ
ไม่เสียใจ
เนี่ยยำของแท้ พอกินเสร็จแล้วต้องยำ
เนี่ย ตามมอของจ่าวุฒิหมดราคาเลยตำหน้า
เออ
เออ เดี๋ยวจ่าวุฒิไม่จำไม่กินเดี๋ยว แต่แต่นะจ่าวุฒิกินนะยังเก้นยิ้มอยู่นะ
อันนี้ใส่มะนาวด้วยไหมเนี่ย
ใส่มะนาวเนี่ยแค่มดส้มก็ส้มพอแล้ว
อ๋อนึกว่าใส่มะนาวเพิ่มไปอีกโอ้โหหนักเลยเนี่ย
มดแดงก็ส้มพอแล้ว
เป็นเรื่องจริง
น่าได้ปลาถ้อยสักครึ่งโลนะ
เต็มเต็ม มันมาแล้วจ้า
ปล่อยปลา
อืม
อะไร
แดด
นึกว่าฝน
รถจ่าวุฒิเกอไปขี่อยู่แล้ว
เออ ใช่
บอกได้อยากเสียบุกแกที่รถ
ถ้าเบนซ์ผ่านก็บอกรถจ่านะ
ได้จ้ะ โกไปล้างให้ใช่ไหม
เอาเทนจะจบคลิปแล้ว
ครับ
ครับ
อ่า
อ่าอะไรครับ
ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เนี่ย
อะไร
<laughs>
จ่าต้องให้ผมซ้อมนิดนึง
เอา ก็กินด้วยกันทุกวันเล่าพูดให้ฟังทุกวัน
จ่าวันนี้ผมเปิดแล้วจ่าปิดมั่งไม่ได้เหรอ
เออได้
ให้ผมต้องปิดต้องเปิดเลย
ตอนนี้เองกำลังดังอยู่เขาติดเองอ่ะ
อืมเอาเอา เดี๋ยวจะช่วยนิดนึง นิดนึง
นึกไม่ออกไม่ใช่เจ้าของเพจเลย
ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่
ที่ตามชม
อืม
ใช่
เอาพวกตายพวกตาย แรงตาย
ไม่ตายนะ
อืม
ไม่ตายนะจ๊ะ บางราชการเบอร์นี้ราชการอยู่ ทำไมนะ คอยพบกันไหมในคลิปหน้านะยายเป็นไงไหม ติดตามคอยติดตามชมกันไหม
เฮ้ยเร็วเลย
เรียกจ้า
กูจะฉีกปลาร้าเนี่ย
ไม่ได้จบเลย
เอาโอเค
อืม น้ำมาน้ำ
<laughs> เอาเร็ว
เอา คอยพบกันไหมในคลิปหน้ากับคลิปกับลูกพระเจ้าตาก ไตอามี่
มาเล่นกลางแล้ว
ไม่ต้องพูดกลางเลยใต้พูดใต้
ไม่จบ
ไม่จบไม่
ยังไง
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
จบ
ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ กับลูกพระเจ้าตากฟ้ากินโอ้ลูกพระเจ้าตากไตอามี่ครับ
กินมาเดียว
โอเคครับ
ๆโอเคยัง
โอเคนะครับบ๊ายบายจุ๊บปอกครับ
<laughs>